สวัสดีค่ะสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจูนะคะมื้อนี้มิวจะมาเว้าถึงคลิปหนึ่งเนาะไอ้ที่มิวบอกว่าคนเกาหลีบ่มักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดการเกษตรเพราะมันได้เงินน้อย แล้วบัดทีนี้พี่คนหนึ่งเลาก็มาคอมเมนต์ว่า ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ก็คือว่าบ่น่าจะแม่นเฮ็ดงานเกษตรเฮ็ดงานสวนเกาหลีนะได้เงินหลาย มิวจะเว้าสู่ฟังเด้อ อันนี้เว้าจากประสบการณ์จริงมิวนะคะ ก็คือมิวนะมาเฮ็ดสวนสวนลูกพีชหรือสวนลูกพีชสวนพกสุหงา กับพ่อปู่แม่ย่าตอนที่มิวมาอยู่กับเลากับ ไอ้20 2020นั่นแหละมิวมาอยู่กับเลาเนาะ เป็นหยังมันคือได้เงินน้อยว่าติ เพราะว่าเราน่ะเอาผลไม้เราน่ะไปส่งนงฮยอบไปส่งแม่ค้าไปส่งนงฮยอบก็คือไปส่งนำห้าง แล้วบัดทีนี้ราคาขายตามห้างมันก็ราคาสูงก็แม่นอยู่แต่ว่าราคาที่เราไปส่งน่ะเราเป็นเกษตรกรเราไปส่งเราบ่ได้ว่าส่งราคาสูงตามที่เขาขายนำห้างเดะพี่น้อง คือจั่งว่าขายไอ้เห็นเขาขายลูกพีชน่ะเขาขายลูกพีชนำห้างน่ะกล่องละ40,000 50,000 60,000แต่ราคาเกษตรกรที่ไปส่งน่ะมันบ่แม่นว่า4-5 หมื่นขนาดนั้นเดะราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะบ่แม่นว่าได้หลายเดะ แล้วกว่าจะเก็บ ขาย กว่าจะเก็บขายเด้อสวนหมิวเฮ็ดลูกพีชแม่นบ่เดือน4เป็นดอกเป็นดอกลูกพีชก็ไปรูด รูดเสร็จแล้วแม่นบ่เดือน5เดือน6เป็นลูกหมากน้อยก็ไปต้องรูดอีกรูดอีก ต้องขึ้นบันไดนะเมื่อยเด้เฮ็ดสวนบ่แม่นธรรมดานะคะสำหรับมิวนะมิวเฮ็ด ไอ้สวนผลไม้เมื่อย เมื่อยอีหลีพี่น้อง สวนก็บ่ใหญ่ดอกประมาณสวนน้อยๆมีประมาณ350ต้น350ต้นบ่ได้จ้างคนเฮ็ดกันเองแต่เมื่อยเด้พี่น้องเมื่อย เดือน4ก็ไปรูดดอก350ต้นรูดดอกเสร็จแล้วเดือน5เดือน6เป็นหมากน้อยๆนะเห็นบ่ก้านมันจั่งซี้แหมพี่น้อง ก้านลูกพีชจั่งซี้เห็นบ่มันจะเป็นหมากเต็มเลยเราก็ไปรูดให้มันเหลือกิ่งละ2ลูกกิ่งละ3ลูกเพื่อที่จะห่อถุง เดือน5เป็นหมากน้อยก็ไปรูดรูดอยู่ประมาณ2รอบ เดือน5 350ต้นไปรูด เดือน6เป็นหมากน้อยใหญ่ประมาณส่ำนี้แล้วพอดีห่อก็ไปรูดอีกไปเด็ดอีกให้มันเหลือประมาณ1 2 3เดือน6ก็ไปห่อถุง โอ้ยพี่น้องเมื่อยเด้เมื่อยเมื่อย กว่าจะได้เก็บขาย กว่าจะได้เก็บขายนะคะพอเก็บขายแล้วหมิวอยากจะบอกเด้อ เก็บขายแล้ว ได้เงินน้อยกว่าเงินเดือนน้องสาวโอปป้า น้องสาวโอปป้านะ ลาวเป็นแบบว่า ลาวจบสูง จบ ป.ตรี ถ้าบ้านเฮาก็จบ ป.ตรี แล้วก็มีประสบการณ์ในการเฮ็ดงาน เพราะว่าน้องลาวเฮ็ดงานแต่น้อย พอเรียนจบแล้ว ลาวจบมหาลัยโซลเด้ จบมหาลัยโซล เป็นจบมหาลัยที่มีชื่อเสียงแม่นบ่ แล้วบัดทีนี้พอจบแล้ว แล้วลาวก็ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานก็ไต่เต้าขึ้นแหมพี่น้อง ไต่เต้าขึ้น ตอนนี้ลาวก็เป็นระดับหัวหน้า เงินเดือนลาวเดือนละ 1,000 มานอน ก็คือ 10 ล้านวอน เดือนหนึ่งเด้นี่ เดือนหนึ่ง 1 ปีได้ประมาณ 120 ล้านวอน ปีหนึ่ง 120 ล้านวอน แล้วสวัสดิการเขาก็หลายพร้อม ได้หลายกว่าเฮ็ดสวนอีก ขนาดอ้ายโอปป้าน่ะ อ้ายโอปป้าลาวก็เป็นเถ้าแก่รับเหมา รับเหมาตกแต่ง ตกแต่งภายในจั่งซี้ แบบ ลาวก็ได้เงินหลายกว่าเฮ็ดสวนน่ะ ลาวก็เลยบ่อยากมาเฮ็ดสวน อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะ เพราะว่ามันเมื่อย แล้วก็ได้เงินน้อย กว่าสิเก็บขาย พอเก็บขายเป็นหน่วยแล้ว พอเก็บขายเป็นหน่วยแล้วบัดทีนี้ก็ไปส่งเขา ไปส่งเขาก็บ่แม่นว่าราคาเห็นตามท้องตลาดแม่นบ่ ผักผลไม้เกาหลีแพง แต่ว่าเกษตรกรบ่แม่นว่าจะขายราคาสูงนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเจ้าของสวนแล้วขายเอง ได้กำไรเน้นๆ จะขาย 40,000 50,000 ก็ขายได้ เพราะเฮาขายเองเนาะ แต่ว่าถ้าเฮามื้อหนึ่งเฮาเก็บเป็น 100 กล่อง 200 กล่อง 300 กล่อง แล้วเฮาจะไปขายเองได้จั่งใด เฮาต้องไปส่งเขาแม่นบ่ล่ะ ส่งเขามันก็บ่แพงพี่น้อง เคิ่งต่อเคิ่งเลยอะ หมิวจะเว้าสู่ฟัง ตอนที่หมิวมาอยู่กับแม่ย่าเนาะ ลูกพีช ไอ้ลูกพีช ไอ้พกสุงา ไอ้พันธุ์พยองกา เขาเอิ้นว่าพันธุ์พยองกา คือพันธุ์มีตำหนิ เป็นจุดดำๆ นิดหน่อย แต่ว่าขายลงกล่องบ่ได้ เอาไปขายตามห้างบ่ได้ เขาเรียกว่าพยองกา ถ้าเสิร์ชเบิ่งในคูปังน่ะ เขาขายอยู่กล่องประมาณ 30,000 40,000 50,000 เลยเด้ บ่แม่น ขายอยู่ประมาณกล่อง 40,000 50,000 60,000 ถ้าลูกใหญ่ก็แพง แต่ว่าแม่ย่าหมิวผู้เฒ่าคือว่าแหละ ผู้เฒ่าอายุ 80 แล้ว เขาเจ้าบ่รู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตแหม บ่รู้กับขายของ มีแต่ขายส่งเขา ขายส่งเขา มีคนมารับรุ่นมีตำหนิเนาะ รุ่นมีตำหนิน่ะ เขาเจ้ามารับอยู่บ้านน่ะ ตะกร้าใหญ่ๆ น่ะ ตะกร้าใหญ่ๆ ขายให้เขาเจ้า 20,000 บัดทีนี้หมิวก็ซิมเบิ่ง โอ้ มันก็แซ่บเด้ล่ะ มันก็ขายได้เด้ล่ะ หมิวก็เลยเอามาแพ็คลงกล่องได้สามกล่อง หมิวขายกล่องละ 20,000 ได้ 60,000 น่ะ ได้กำไรประมาณ 40,000 น่ะ ถ้าลาวขายตู้นั่น 20,000 แต่หมิวขายเอง หมิวได้กำไร 40,000 น่ะ คิดเบิ่ง อันนี้เว้าถึงว่าเฮามีสวนเนาะ ถ้าเฮาขายเอง เฮามีไอเดียในการขาย มีแบบว่า เขาเรียกว่าหยังก่อนนะ ต่อยอด ต่อยอดสินค้าเฮาให้มันเพิ่มมูลค่าขึ้น เฮาก็ได้กำไรหลาย แต่สำหรับไอ้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าที่เขาเจ้าเฮ็ดสวน เขาเจ้าบ่เก่งไอ้เทคโนโลยี จักสิขายให้ไผ ขายแต่คนแบบว่า ขายให้แต่ ขายส่งอะ ซื่อๆ ขายส่ง มันก็เมื่อยนะพี่น้อง เมื่อย แล้วก็ได้เงินบ่ค่อยหลาย ได้เงินบ่ค่อยหลาย แต่ว่าพอหมิวมาอยู่กับพ่อปู่แม่ย่า หมิวก็รุ่นมีตำหนิ หมิวจะขายเองเบิด หมิวบ่ให้เขาเจ้ามารับเอา หมิวก็เสียดายอยู่เด้ ปีที่แล้วเนาะน้ำท่วม ปีที่แล้วน้ำท่วม ลดลงมาตั้งว่า โอ้ น้อยๆ แล้วผลไม้น่ะ ไผมีสวนผลไม้เก็บขายได้เทื่อเดียว ไผมีสวนผลไม้นะคะ เก็บขายได้เทื่อเดียว คือจั่งสวนหมิวแม่นบ่ เฮ็ดลูกพีชน่ะ ลูกพีชมันจะเป็นแบบลูกพีช เป็นเนื้อผลไม้อ่อน เก็บได้บ่โดน ถ้าเก็บแล้วก็ต้องฟ้าวขายออก มันบ่คือลูกแพรเด้ ลูกแพรก็คือสาลี่ แอปเปิลก็คือซากา โพโดก็คือองุ่น อันนี้นะเก็บแช่ตู้แช่ได้เป็นปี เก็บปีนี้ขายปีหน้า แล้วถ้าไผแบบว่ามีสวนแล้วก็ขายเองนะ ได้กำไรเน้นๆ ขายแบบว่าคนมันบ่ สวนมันก็ เฮาสามารถตีราคาได้อะ ขายสูงได้อะ ยามมันบ่มีจั่งซี้ มันบ่แม่นหน้าแอปเปิลจั่งซี้ มันบ่แม่นหน้าแอปเปิล เขาตีราคาสูงขึ้น เฮาก็ขายได้ แล้วพวกผักผลไม้จั่งซี้ คือจั่งหน้าหนาวหิมะลงจั่งซี้ ไผมีเฮ้า ปลูกผักขายจั่งซี้ ผักก็ราคาดี เพราะว่ามันบ่มีไผปลูกได้เนาะ อันนี้ก็แม่นอยู่ว่าผักผลไม้มันราคาได้หลาย ราคาดี แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผักผลไม้นั้นๆ แต่ว่าสวนหมิว หมิวเว้าสู่ฟังเนาะ เว้าสู่ฟังว่า สวนหมิว ลูกพีชกว่าสิได้เก็บขาย มันก็มีหลายขั้นตอน บ่แม่นว่า มันมีหลายขั้นตอนเด้พี่น้อง เมื่อย แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเฮ็ดสวนกับเป็นพนักงานบริษัท ถ้าเปรียบเทียบกับน้องโอปป้า ก็บ่สู้เงินเดือนน้องโอปป้า ถ้าเปรียบเทียบกับอ้ายโอปป้า ก็บ่สู้ เฮ็ดสวนปีหนึ่งก็บ่สู้ เป็นหยังคนเกาหลีเขาบ่มักเฮ็ดเกษตรกร เพราะมันเมื่อย แล้วเงินมันก็บ่ได้มั่นคง บ่แม่นว่าปีนี้ขายได้หลาย ปีหน้าจะขายบ่ได้หลาย มันบ่แม่นเด้ คือจั่งปีฝนตกนะ ปีฝนตกได้ 60 ปีบ่ฝนตกได้ 80 ลดลงมาตั้งว่าสอง มันบ่แน่นอน แล้วบัดทีนี้ ผักผลไม้ถ้าเฮาอยากได้ราคาดีๆ เฮาก็ต้องคอยดูแล ฉีดฮอร์โมน ฉีดยา ดูแลมันดีๆ เด้ มันถึงจะได้เงิน อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะ เว้าสู่ฟัง อันนี้ประสบการณ์ตรงเด้นี่ ประสบการณ์ตรงที่หมิวเฮ็ดสวน แล้วประสบการณ์ตรงที่หมิวเฮ็ดสวน ที่คลุกคลีกับสวน มันเมื่อยอีหลีพี่น้อง เมื่อย แต่ถามว่าเวลาพักผ่อนมันก็มี เวลาพักผ่อนก็คือหน้าหนาว หน้าหนาวเวลาพักผ่อนก็เอาเงินที่ขายลูกพีชแล้วมาซื้ออยู่ซื้อกินจั่งซี้ล่ะ อันนี้เว้าสู่ฟังเด้ เว้าสู่ฟัง